ตอนนี้ ก็มีทยอยกันมา แล้วนะครับ จะมีมาจาก ห้วยบงห้วยยาแม่ละอุก ก็ทยอยมาถึง
บันเฮพูมุนอกันทาเลโคพลูไรละแบ
เร็วยะ กี่เวข้อกี่เวข้อ
เฮ เดสิญาเฮคอปสิญาปซอโฮเฮกว่า
กี่ยามากี่นั่นแหละ
โคพลูอะไรมุกุมุก
<laughs> เมื่อ
ปเตสเลมหาปเตบุข้อเออมหาปจิตเลบาลก็ได้เลยเนี่ยว่า
นี่มาหาจินเลย
เบอร์ทากบากบา เกก็คือนี่เลบาลา
Ale
อืม
le una choro thare se ba pa te ni le ba la da le.
อืม
Lu tha bu kha le ko pho lu ne. Lu tha kha chi kha le mo le tha lo ka ba.
บ่ยัง บ่ บ่ดีดีแหละกว่านี่เสียแหละ
Mua te
นี่เมื่อหาเขียวได้เสียสอะไรละ
มึงก็หักเลบาบุดหักเสือเนี่ยว่าซื้อมาพดุจะหล่อเลย
อืม อืม
Te pi ai mu ga.
เฮ้ยเมื่อเริ่มไผ่บุกโลใครมาเจอคนเริ่มไผ่บุกโลเขียเสียซะ อืม อ่ากี่ข้อเลยนะแค่มาข้อเหรอ
เออมันจะละคอปะ
บัตรอะไรได้ข้อที่
แล้วมั้ง
เออข้อเลิกรู้ว่า <laughs> เออบางทีมาแล้วจะตัดขาเลยเนี่ย
ก็คือจะ
มา นี่มึงก็เริ่มผ่าบุกโล นี่มันทยอยให้เล่นหน่อยก็ได้บรรยากาศ นี่ให้จบเบอร์จับเบอร์ โอ้ แม่รอมาแล้ว เกียรอแล้วเกียร์อุยแต่ก็ อะไรอ่ะ ทีนี้เป็นเหตุการณ์ที่มาแล้วแต่มาค่ะ เราไปยาหัวจีจะจดโดยนะแล้วยาหัวจี เออ นี่เราไปทานเอากัน
你这给的
ไปเกลี่เนี่ย
啊？
ไปเกดอนนุยเนี่ย
这好不的？
เกวันดอนนุ ညလေ
yo ni nya le ni
เออ
oh lo de sinya
นี่แล้วถ้าอุทานเลย
chona no
กี่คนเลย
Allah ke le ba de sinya ma
อ๋อ
ke ni la mi lo ko po do
มหาเทวะอะไรมีคลิปเราเนี่ย
ke ba la le mi ma nya ko le ko bi le lu ne
อ๋อมหาบันโดซิน
le le ke nya la ta pa ni me ha lo le ku
อืมเกลีเอาดอนาร่านดูไก่กันนะกะ เออ
la le tha au tha au tha se au tha se tha mu
อืม
la bu tha ne
นี่ถ้าเสียเนี่ยโนเคียเวลาเสียกันนะเนี่ยก็คือมุดด้วยนะกัน
au se tu ve ba
เนี่ย
ka na chi na cho on den ke cho na no de se bu ki di
เกลีตาเกมาละ
ke ma da
อืมตาเกมาละเจ้
ta ta dia
บาเกมาบาภาษีเด้อแล้วตอนแรกนะพูดเดียวกัน
le ma bu ta ko ni tin ni le no ni chumon tin ni le ko po chumon
把个把乌塔的那把
ừ te ma na ba pa do la la ta bu ni nya
อืม
pa nya le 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 lo tha pa
มา
wa
มาไก่อ่ะเจ้กะ
ma ba ba ki u ka yo wa
บัวที่น่ะ
le ha
บัวก็เด้อเล็กเวลาอย่างนั้นซะเลยเนี่ยเลยทั้งหมดนั่นแล้วว่าตื้อทานอะไรนี่
te nya de ma do lo u ga ko na da na ba u ba u ta te mu du ko ne a la bu pa la to ra pa ni le tha ne a bo ma ja tin no no ba ko ti le ja
เดี๋ยวมาสันนี่ก็กันเมื่ออาบลาบลา ดิ
la bu ni mi chi ko chi lan kun na len la ki ba le ba
เออเนี่ยเมื่ออาบลาบลาเนี่ยเนี่ยตอนนี้ถ้าดีๆละ
no wa la cha ki no wa la ko ti mu u ta pu ne le ta mu ke ro wa ba de chom mo te mo to ko da ne mo la la le
ปมั่วบาบะเกี่ยว
a te a te da ba
บาดีเจ
le te mo te ko da lo ko to ko do ne
เนี่ย
le ko be
เมื่อละถ้าเราขอไปรู้เนี่ย
ye to ti mia
อืมดูละทาละเอาละทาละ
le da ba ki ne
โอเคไงมาบ้า
哦，就不吧，把这些伢了他吧，都，
นี่สิญาละทา
把这些伢了他吧，
ดัวบ้าเนี่ย
啊，我不哎哎，一个月，
ไอ้
哎，
บ้า
阿妈，
บ้ามาเออสิกว่า
啊，到他那来，
อืม
把那多了，把是啥？把这些伢你给伢他了。
อืม เออสาธุ
ปะกว่าโจโบโบน่ะเต้นเนี่ยแลนะ
นี่แหละแหละยะ
เนี่ย
เราแหละมาแป๊บเดียวเราดูดีกว่านะ
อ่ะ เดี๋ยวแม่ที่กูนะที่กูนะ
ธรรมดาแล้วล่ะ
มาซับหัวเรามาแล้ว
ถ้าผ่าดินนี่ก็กระพ้า
แม่ทีละแม่โน่นละ
นี่
แม่โน่น
อืม
อ่ะยี่แบบดับเบิลแม่
นับไปอ่ะ
เออดับเบิลที่ไรเนี่ย
สอบพี่หน่อย
เราจะรอกันเลยได้เลย
อืม โอ้ยสาย เออแต่是个人么啊？我也不在这里，那红花地那。